จะได้ประวัติดีไหม เราเป็นฝ่ายถูกนะ แต่ประกันเก็บเงินคู่กรณีไม่ได้ ขับรถนั้นระวังมากนะจนได้ส่วนลดประวัติดี 50% เราโดนชนนั้นเราเป็นฝ่ายถูก แต่ว่าประกันน่ะเก็บเงินจากคู่กรณีไม่ได้ เราจะได้ส่วนลดในปีถัดไปไหม ถ้าเราโดนชนไปแล้วเป็นฝ่ายถูกนะประกันนะก็สามารถใช้สิทธินะเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณีได้ ตามกฎหมายนะ แต่ประกันจะเรียกได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่มีผลค่ะไม่มีผลต่อการคิดเบี้ยประวัติดีค่ะ มาดูตัวอย่างนะสองเคสนะที่ประกันเนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณีไม่ได้ 1. ไม่ได้รับส่วนลดประวัติดีในปีต่อ และเป็นฝ่ายถูกนะคะประกันเรียกร้องไม่ได้ เนื่องจากไม่ทราบคู่กรณี เช่นรถคู่กรณีไม่มีทะเบียนชนแล้วหนีทำให้แจ้งความเอาผิดไม่ได้ ประกันไม่สามารถใช้สิทธินะในการเรียกร้องค่าเสียหายจากคู่กรณีทำให้เราไม่ได้ส่วนลดประวัติดีในปีต่อไปค่ะ อันที่สองนะคะเราได้ส่วนลดประวัติดี เราโดนชนเป็นฝ่ายถูก แต่ประกันเรียกร้องจากคู่กรณีไม่ได้ เคสนี้นะคะตามตัวคู่กรณีได้ แจ้งความได้นะคู่กรณีไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ประกันนะมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย แต่ประกันไม่ได้เงิน แต่เราก็ยังจะได้ส่วนลดประวัติดี เคสนี้นะลูกค้าก็สงสัยมีปัญหาก็ไม่รู้จะไปถามใคร ถามในเน็ตก็ไม่เคลียร์ก็ต้องกลับมาหาพี่จิ๋มคนขายประกันพี่จิ๋มนะเชี่ยวชาญการเคลมก็ตอบให้สิ้นสงสัยไปเลยค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ประกันรถนะคะ ตอนซื้อไม่สำคัญเท่าตอนเคลม ประกันหลักหมื่นนะ ให้พี่จิ๋มมาดูแลการเคลมนะคะ จะได้เคลมได้มากนะทำถูกแต่แรก ไม่เสียเปรียบ พี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ